สวัสดีครับ ผมชื่อนายปฏิหารย์ เจริญทรัพย์ ชั้น ปวสหนึ่งทับสอง เลขที่ สิบเก้า ครับ วันนี้จะมาอ่านวงจร ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ระบบจุดระเบิดแบบอิเล็กทรอนิกส์ เมื่อเปิดสวิตช์กุญแจไปยังตำแหน่ง on กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านจากขั้วบวกของแบตเตอรี่เข้าสู่ฟิวส์ สิบห้า แอมป์ ไหลผ่านสายไฟสีแดง ผ่านขั้วต่อ ไอ ดี หนึ่ง ออกมาทางสายไฟสีแดงเข้าสู่ขั้ว อี หนึ่ง เส้นหนึ่งจะออกไปสายไฟสีแดงเข้าไปยังขั้ว B บวกของคอยล์จุดระเบิดตัวที่หนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็จะไหลผ่านสายไฟเส้นสีแดง ไปยังขั้วต่อร่วม อี หนึ่ง อีกตัว และไหลผ่านสายไฟสีแดงเข้าไปยังขั้ว B บวกของคอยล์จุดระเบิดตัวที่สอง อีกเส้นจะไหลผ่านเข้าไปสู่ขั้ว อี หนึ่ง แล้วก็ไหลผ่านเข้าไปที่ขั้ว B บวกของคอยล์จุดระเบิดตัวที่สาม แล้วอีกเส้นหนึ่งจะไหลผ่านสายไฟสีแดงไปยังขั้ว อี หนึ่ง และไหลผ่านเข้าสู่สายไฟสีแดงเข้าสู่ขั้ว B บวกของคอยล์จุดระเบิดตัวที่สี่ อีกเส้นหนึ่งจะไหลผ่านสายไฟสีแดงเข้าสู่คอนเดนเซอร์ แล้วลงกาว กระแสไฟไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิในตัวคอยล์จุดระเบิด ออกไปยังขั้ว จี เอ็น ดี ไหลผ่านสายไฟเส้นสีขาวคาดดำ เข้าขั้วต่อร่วม ไอ หนึ่ง สูบสอง กระแสไฟก็จะไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิและออกไปยังขั้ว จี เอ็น ดี เข้ามายังที่ขั้วร่วม ไอ หนึ่ง จะไหลผ่านไปตามสายไฟเส้นขาวคาดดำไปยังขั้วต่อร่วม ไอ หนึ่ง กระแสไฟจากขั้ว B บวกของคอยล์จุดระเบิดตัวที่สามจะไหลผ่านมายัง จี เอ็น ดี ผ่านสายไฟเข้ามาขั้วต่อ ไอ หนึ่ง แล้วไหลผ่านต่อไปยังสายไฟเส้นสีขาวคาดดำไปยังขั้วต่อร่วม ไอ หนึ่ง อีกตัว กระแสไฟจากขั้ว บี บวกของคอยล์จุดระเบิดตัวที่สี่ก็จะไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิออกไปยังขั้ว จี เอ็น ดี ผ่านสายไฟไปยังขั้วต่อ ไอ หนึ่ง กระแสไฟก็จะไหลผ่านสายไฟไปรอลงกาวที่สานทรานซิสเตอร์กำลัง เมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์ ตัวเซ็นเซอร์มุมเพลาข้อเหวี่ยง ก็จะส่งสัญญาณผ่านสายไฟสีเขียวไปยังขั้ว ไอ จี เอฟ ที่กล่อง อี ซี ยู เพื่อจะประมวลผลและส่งสัญญาณ เมื่อกล่อง อี ซี ยู ประมวลผลแล้ว จะส่งสัญญาณผ่านตัว ไอ จี ที หนึ่ง ไอ จี ที สอง และ ไอ จี ที สาม ไอ จี ที สี่ ไปตามสูบแต่ละสูบ
ขอจบการอ่านวงจรเพียงเท่านี้ครับ